บ้าน ปรางกัญญ์ณรัณ สุดร่มรื่นที่ตั้งใจซื้อให้พ่อแม่ สำหรับสาวปรางกัญญ์ณรัณที่เข้าสู่วงการจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยผ่านเข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้าย จากนั้นเธอยังได้มีผลงานชิ้นแรกในวงการในภาพยนตร์วัยรุ่นเรื่อง อันหนึ่งคิดถึงเป็นอย่างยิ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยรับบทเป็นแจง ต่อมาได้เข้ามาเซ็นสัญญากับทางบอสคาสต์ไทยเทเลวิชั่น โดยมีผลงานชิ้นแรกคือซีรีส์วัยรุ่นเรื่อง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ โดยรับบทเป็นหลินเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมีผลงานเรื่อยมากระทั่งตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและหมดสัญญากับทางบอสคาสต์ไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผลงานละครเรื่องแรกในฐานะนักแสดงอิสระคือละครเรื่อง ฟ้าเพียงดินของทางช่องวัน แสดงคู่กับธนภัทรกาวิละ และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของสาวปรางกันค่ะ เมื่อเธออายุ ยี่สิบหก ปี ก็ครบ สิบ ปีของการทำงาน เธอจึงตัดสินใจซื้อบ้านให้คุณพ่อตามคำสัญญา โดยเลือกทำเลที่ตั้งบ้านอยู่ย่านราชพฤกษ์ที่ไม่ไกลจากบ้านหลังเดิมมากนัก เพราะคุณพ่อคุณแม่ยังคงติดอยู่กับย่านเดิมที่ตัวเองเคยอยู่ โดยปรางคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นานมาก ใจเราก็อยากย้ายเข้ามาใกล้เมือง เพราะเราจะได้ทำงานสะดวก แต่สุดท้ายก็เห็นแก่คุณพ่อคุณแม่ที่คุ้นเคยกับย่านเดิมๆที่ท่านเคยอยู่ และบ้านหลังใหม่ก็อยู่ติดทางด่วนใหม่ จึงไม่ลำบากเรื่องการเดินทาง บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้งานทั้งหมด เจ็ดสิบ ตารางวา ที่ซื้อมาในราคาประมาณ แปด หลัก และอาศัยอยู่ร่วมกันทั้งหมด สี่ คน คุณพ่อ คุณแม่ ปราง และน้องสาว ภายในบ้านแบ่งเป็นห้องนอนทั้งหมด สาม ห้อง ห้องน้ำ สาม ห้อง การตกแต่งเป็นแบบโมเดิร์น รวมค่าใช้จ่ายในการตกแต่งก็ร่วมๆ หนึ่งล้านบาท นอกจากนี้ สาวปรางยังชื่นชอบการปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้บริเวณโดยรอบของตัวบ้าน ทำให้บ้านดูร่มรื่นน่าอยู่ยิ่งขึ้นไปอีก แถมยังเป็นสถานที่ไว้ให้เธอถ่ายรูปเล่นอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าปรางนั้นเป็นลูกสาวที่น่ารักและกตัญญูต่อครอบครัวเอามากๆ ทำให้เธอวางแผนซื้อบ้านตั้งแต่อายุยังน้อยให้ครอบครัวได้สำเร็จ